อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูนีในรูปแบบการเรียนออนไลน์ ในรายวิชาอิสลามศึกษานะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน สบายดีกันไหมเอ่ย ช่วงนี้สถานการณ์โควิด ครูขอให้นักเรียนทุกคนป้องกันตัวอยู่บ้านอย่างปลอดภัยนะคะ อ่า วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในหัวข้อ หลักศรัทธา นักเรียนรู้ไหมคะว่าหลักศรัทธานั้นหมายถึงอะไร หลักศรัทธานั้นคือการยอมรับการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นักเรียนรู้ไหมคะว่าหลักศรัทธานั้นมีกี่ประการ หลักศรัทธานั้นจะมีทั้งหมดหกประการ เราถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปติดตามกันเลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง หลักศรัทธาในศาสนาอิสลาม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
หนึ่ง ศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า เราไม่เชื่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ เราไม่เชื่อหมอดู เราไม่เชื่อไสยศาสตร์ เราเชื่อแต่อัลลอฮ์เท่านั้น เราเชื่อว่าอัลลอฮ์สร้างจักรวาล สร้างท้องฟ้า สร้างโลก และทุกสิ่งทุกอย่าง และอัลลอฮ์ทรงสร้างมาลาอิกะห์ผู้แสนประเสริฐ สอง ศรัทธาในมาลาอิกะห์ของอัลลอฮ์ มาลาอิกะห์ถูกสร้างจากรัศมีหรือแสงของอัลลอฮ์ ไม่มีตัวตนและไม่สามารถมองเห็นได้ มาลาอิกะห์ไม่มีเพศ ไม่กินไม่ดื่ม และไม่นอนหลับ มาลาอิกะห์ทำหน้าที่ที่อัลลอฮ์ทรงใช้มากมาย และหน้าที่สำคัญคือการนำสารจากอัลลอฮ์ลงมาให้ท่านรอซูลหรือศาสนทูต สาม ศรัทธาว่าศาสนทูตมาจากอัลลอฮ์ ศาสนทูตหรือท่านรอซูลมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่าน ท่านแรกคือนบีอาดัม และท่านสุดท้ายคือนบีมูฮัมมัด ท่านนบีมูฮัมมัดนำสารจากอัลลอฮ์มาประกาศเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปี และคำประกาศเหล่านั้นได้ถูกรวบรวมเป็นอัลกุรอานในเวลาต่อมา สี่ ศรัทธาว่าคัมภีร์มาจากอัลลอฮ์ คัมภีร์มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ คัมภีร์ อัลกุรอานเป็นเล่มสุดท้ายและมีเนื้อหาที่สมบูรณ์ ในอัลกุรอานบอกสิ่งต่างๆไว้อย่างมากมาย เช่น การกำเนิดมนุษย์ การสร้างธรรมชาติ และวันสิ้นโลกที่ใกล้จะมาถึง ห้า ศรัทธาว่ามีวันสิ้นโลก สักวันวันสิ้นโลกจะมาถึง และเราจะถูกทำให้ฟื้นอีกครั้ง เราจะถูกสอบสวนความดี ความชั่วที่ทำเอาไว้ และจะถูกตัดสินให้ได้เข้าสวรรค์หรือลงนรกเป็นการตอบแทน หากใจเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราจะได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน หก ศรัทธาว่าทุกอย่างถูกกำหนดโดยอัลลอฮ์ เราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดทุกสิ่ง อัลลอฮ์กำหนดให้พระอาทิตย์ส่องแสงสว่างจ้าในเวลากลางวัน ให้พระจันทร์ส่องแสงนวลในเวลากลางคืน ทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทุกอย่างที่เจอคือการทดสอบว่าเราจะเลือกทำสิ่งที่ถูกหรือผิด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องเชื่อมั่นในอัลลอฮ์เสมอ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าหลักศรัทธาทั้งหกประการนั้นมีอะไรบ้าง หากเราเชื่อด้วยหัวใจและปฏิบัติตามที่อัลเลาะห์ทรงใช้ สวรรค์อยู่ไม่ไกลแน่นอน
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน ได้รู้จักหลักศรัทธาหกข้อแล้ว เดี๋ยวครูจะมาสรุปว่าหลักศรัทธานั้นมีอะไรบ้างอีกครั้งนะคะ หลักศรัทธามีทั้งหมดหกประการ หนึ่ง หนึ่ง ต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า สอง ต้องศรัทธาในบรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์ สาม ต้องศรัทธาในบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ สี่ ต้องศรัทธาในบรรดารอซูลของพระองค์ ห้า ต้องศรัทธาในวันอาคิรหรือวันสิ้นโลก หก ต้องศรัทธาว่าการกำหนดความดีหรือความชั่วนั้นมาจากอัลลอฮ์ทั้งสิ้น สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์